สวัสดีครับพี่น้องพาอ้อมหลังเวทีก่อนแต่งหน้าจักแมตช์หนึ่ง พาเดินอ้อมหลังเวทีสักหนึ่งแมตช์ ก่อนทำการแสดงครับ วันนี้ประชุมนะครับ
ฮะ เอาเอาทุกคนทั้งเมียคนเรา
ฮัลโหล
เป็นตาย้านแท้
พี่เป้าสวัสดีครับ
บ่เอามันก็แล้วกัน
สวัสดีครับ
เอาบ่
ฝากพี่น้องครับอย่าลืมอย่าลืมเลยครับ
ผู้เห็นแต่ว่าก็ได้
โอ
เทิงบาปเทิงคิดฮ้อด
ยเกือบขึ้นเหลืองเถอะเนาะคุณอ่ะสีเขียวคุณอ่ะ
แน่นี้บ่บอกแน่ไม่ไปขึ้นหอคอยก่อน
วันที่สิบแปด ครับทางช่องสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดไปถล่ม
เนี้ยก็ไม่น้อย
แชร์ถล่มคอมเมนต์กันหลายๆ
พอจะไปหาเจ้าโยมืออื่นนี่
นะครับมื้ออื่นอุ๋งอิงยิบไปใส่เสียง
โอ้ย
นะครับ
มือเท่าเหรียญใส่
สาวซ้ำน้อย
มื้ออื่นเล่นอยู่นี่
โอ้ยลองข้ามมันไก่
มื้ออื่นห่างอย่างเงี้ยยี่สิบสามโล
ยิบใส่เสียงมื้ออื่นนะครับสิปล่อยมื้อใดนั้นฝากพี่น้องติดตาม
คือทอดอยู่ดอก อัน
ร้อยเปอร์เซ็นต์ไปตอนเนี้ย
วันที่หนึ่งยิงสันสันเป็นนอนบ้านแล้ว
เป๊ะบ่ ลำเพลิน
ได้ได้ฉันไปอยู่
นะ
มือไหนมีมือไหนมีไก่ๆได้ไหมหน่อย
เพียนอยู่ที่
โอ้สุรินทร์เบร
สิ้นเดือน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันที่สุรินทร์เดี๋ยวจะไปเรนด้วยอยู่นะ
สามสิบ นี่แหละ
เป็นยังก็คือเนาะ
อ่าจะไปอยู่นะเดี๋ยวอ่าที่นอนไม่ต้องเตรียมนะเพราะมีรถไปนอน
อีเบียร์นี่จอบแต่แต่หัวอย่างเดียวที่สู
ผักเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอาจจะเอาอะไรในเชิงบอส เออเออเกิดกระโดดกระโดยกระโดย
นู่นพ่อโจมาถึงแล้ว
เอา
พ่อโจมาหอดแล้วครับ บอสโจ
ช่วงนี้วันนี้มีประชุมนะฮะวันนี้
อ๋อวันนี้มีประชุม
ไม่หน่อยได้ห่าวกูมูเดียวนี่
กินหอดแต่เดี๋ยวมันไม่มีหมู่อ่ะ
พ่อโจมาแล้วคนอ่ะโอ
โอ้
เกี่ย้ง
โอ้มาแล้วมาแล้วบอลมาแล้ว
บอกแบ่งบอกแบ่งจัดการนี่
พ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับเคยพ่อวัดดีลูกกันมั้นี่
สวัสดีครับ
เออ
ที่โอ้สวัสดีพ่อวัดดีลูก
พูดกับแม่หน่อยอยู่
ไปหน่อยเจ้าสิมามือไหน
เออ
เจ้าสิมามือไหนแม่
ดันนะครับตอนนี้สองหกพันแล้วครับดันครับ
อีกผมว่าสิบมือสิบมือกันกฐินเล่าตอนนั้นเนี่ย
ขอสักสี่พันไลค์นะครับผม
แมนกฐินที่หนึ่งเด้
ตอนนี้นะฮะพ่อกับลูกตอนนี้มาขอกัน
เตรียมความพร้อมเนาะ
จะแม่เจ้าภาพไปอยู่นี่ไหม
แล้วนะครับ
เออ
หมูมัน
แม่เจะภาพก็อยู่นี่
เราเตรียมของเตรียมของ
เมื่อใดก็บุญกฐินบ้านเพิ่น
ที่หนึ่ง
เดือนนี้บ่เดือนนี้มิถุนาเอยยังกับพฤศจิกา
เออ
พฤศจิกา เอา
เออฟังแล้ว
เอา ไป
พ่อบ่ได้ไปซอยร่องกับไปซอยล่ำก็ได้ตัว
ไป ปิดไฟกัน
เอาว่าสิบ่เอาเงินแม่นบ่ไอ้ขอบคุณค่ะ
ยี่เรียกแล้วล่ะ
เฮ้ย
ถามมึงทุกคนนะ
เออ
ถามมึง
ไปวางลำโพง
คิดฮอดเด้อแม่น้อย
วาง power bank ก็แน่ถอยกินข้าวก็ได้
อืม
นี่จ้ะ แม่นอยู่บ่
เอา
แม่เดี๋ยวเดี๋ยวหลานเนี่ยรับ
อืมอืมใช่ใช่เนี่ยโอ้ทีมทีมทักทีมแน่แท้โอ้ทอ
อ่ะถ้าถ้า
หมอดีโอ้เจ้าหมอดี
ให้เธอให้ย้ายแน่
แม่เก็บแม่แม่เป็นยังแม่
เออทีม
<laughs>
เอาเอาคนละ
หลาบ่มีความหมายก็จะสิล่ะ
เออ
ไม่ยังอีก
เอาเอากล้องแน่มองกล้องมองกล้องมองกล้อง
กล้องนะหนึ่งสองสาม
หืมขอกินน้ำเนี้ย
รูปหนึ่งรูปหนึ่งครับรูปหนึ่ง
สมก็หอมเถอะ
ตั้งแต่หลุดเพิ่งหยอด
โอเค
บ่แม่นบ่แม่นสมธรรมดาสมสม
สาวหน่อยเนาะ
เออเออสมชื่นบ่
เอาเมียเดี๋ยวมู
วันนี้โจ้ยว่าโจ้ย
เนื้อ
เนื้อเนื้อ
โอ้
เนื้อเด้อ
บ่มันเนี่ยสิ
เว้ยบ่แม่นเนื้อนี่ละ
หมูเนื้อ
บ่
เนื้อมันแดงแดงดำ
เอาเข่าจำมาคักเนี่ยบึบบึบบึบคือยังรอบนั้น
เมียนเมียนเมียน
จำแบบสะใจเลยจ้ะ
จำแบบคือยังมือนั่นนะ
จำแบบสะใจโบ๊ะ
แต่คือยังจำสมหมูแม่ล้าวแม่บึบบึบแม่
หมูแม่เล่าเนาะ
เออนี่นี่ละนี่ละ
บึบ นี่นี่ละ
นี่ละนี่ละอีก
โอ้ยเอามันแสบดิมันเป็น feeling ในการจำดิเป็นอย่างคุณว่าคือจำคักแท้มันคือ feeling ในการจำ
นี่ละจังเสียบ
แมนแต่เห็นบ่หันเฮ็ดจังซี่คนละอยากกินน้ำรสดิสันสิกินซื้อกับบ่อยากเด้เห็นบ่
พ่อเรียนไปเรียนมา
แม่นบ่ได้ไกลสี่สิบกิโลเอง
บ่แม่นคิดว่าสิไปกลับบ้านไปรับรถสาวไรรับเพิ่นโชว์ไปรถปุ๊บแล้วก็เรียนมาให้ใหญ่คือเขา
พอจะปล่อยหลาดิพอจะปล่อยหลาไว้จะสั่นบ่ได้ดิ
เออเขาสิมา
ผลงานเพลงสิบล้านวิวเนี่ย
เบอร์มือที่ภาพเป็นของอาร์ต
โอ้เพลงใหม่เหรอ
แม่แม่
บทที่ผมจะเสียบให้
อืม
ต้องพอจะพยกันใช่ไหม
พ่อเอีย
วางก่อนในกระเป๋านั่นโอ้ยนี่แหละชีวิตสูบตากินเขาก็บ่เต็มเม็ดเต็มหน่วยพุ่น
เอามากินเนี้ยจะห่อสม
มากินที่แบบละละหลักหลักเลย
ไหว้พระแล้ว
ท่านนายเอ
เออเป็นรักให้พ่อเออรัก
ต้องทำพ่อเอง
ยังหยุดอยู่
เทิงกินเทิงยางเทิงโทฮึบฮึบจำ
พ่ออย่าจับแม่หลายโตมาสิคะ
อืม
อุ๋งอิงจำมารูปจิ้วอุ๋งอิงจำ
ศูนย์ศูนย์จำแบบเจ็บ
ได้ถึงเวลาแปดนาทีก่อน
เอาเบิดเลยบ่
บ่มีว่าสั่นจ้ะ
เขาเหนียวเขาเด้
ตอนนี้ได้ควบแล้ว
เออจะใส่
เกิดเรื่องไงแล้ว
หมดไหมไปกินตาเสียบให้ก็จำแบบเจ็บๆเลยเมื่อกี้นี้ให้พ่อ
แล้วหิวคักเนาะ
แบบเจ็บๆเลยเมื่อกี้นี้
เขาเศร้าไหมนี่ไหม
เขาเศร้าไม่ได้ตั้งกับจะคอยดอก
เออแล้วเราจำแบบเจ็บๆ
อุ๋งอิ๋งจำแบบเมื่อกี้ดู
เป็นหูบ่ได้
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
จำบ่ได้พ่อโจแล้วเป็นผู้ชายแล้วเป็นผู้หญิงแล้วต้องถนอมในการจำ
เบอ
<laughs> มีการถนอมในการจำพร้อม มีการถนอมถนอมในการจำ
แซ่บอยู่ขอบคุณเสี่ยเอ็มเด้อเสี่ยเอ็ม แต่ว่าขาดหนัง
เดี๋ยวไปเรียนหนองคายกันยังกินได้สมหมูแม่เล่า
เอาพ่อเอกก็บ้าละ
ข้าวเช้าก่อนเฮาล่ะ
อ่อนครับเวลาไปรับขึ้นใจบ่ทัน
ไม่ได้หัวก็กินข้าวกันตื่นแต่เช้า
พ่อพ่อกันแค่รับสมพ่อ
เขาเด้บัด
ไปแล้ว กินแล้ว
ฮะเอาเพิ่นอยากไปเขาไปกินตัวหนึ่งไหม เนี่ย
อ่าเป็นคนเอาให้เราเอง
ยังมีการเตือนหน่อยอยู่เนาะไปก็ใช่รถดื่มค่ะ
บาดเอามาเบิดกองพุ่นน่ะโอ้ย
ฮ้อนๆพร้อม
นี่อ่ะพี่น้องซูมมึงดีๆบัดนี้ นี่ละ จุดที่เด็ด
พ่อแล้วล่ะกินหลายบ่ได้เดี๋ยว
เอาข่อยซูมไปถ่ายแล้วเอา
ย่านพ่อบ่อิ่ม
องอิงลบมือองอิงลบหนึ่งสัก
อืมบักหลาย
อึ๊บฮึบ
บอลลูกินเขา หิวน้ำเลย
หิวน้ำหิวน้ำ
เสียงดังฟังชัดขอบคุณ ฝากคุยพ่อให้บอสโจนะ
เจ้าแรงเลย
นี่ได้ครับเจ็ดน้อยมี
เขาเศร้า
เราชอบ
<laughs> ชีวิตสุบตากินข้าวตอนเช้า ยามมื้อแลง
ไปสวนบ่
แมนครับตอนนี้คนเมืองหกพันครับ
อืมด้วย
หลับแล้วมีกินน้ำ
อืม
ยูทูบ ครับอันนี้
อืม
เพจก็ขึ้นแล้ว
เอาน้ำไหมเออ ยายล่วงน้ำมาเนี่ยเอาเย็นบ่เย็นเอาบ่เย็น
อ่า
โอ้ยโอ้ยแม่งยังดอก
แมงหลายมื้อนี้มาภาคอีสานแมงเริ่มหลายแล้ว พี่น้องไปประชุมแล้วเด้อบัดนี้เด้อครับผม นะครับน้อง พี่น้องอ่ะคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ครับเดี๋ยวประชุมกันครับ